ขายาวๆอวบๆค่ะทุกคนนี่จ้ะ
วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ไปเลาะกับวราพรจ้า Direction Orléans ค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องขา วราพรมาถึงป่าแล้วพี่น้องขา <laughs> ที่นี่เราไปลุ้นนำกันเนาะ ว่ามันสิมีเห็ด chanterelle ให้เก็บบ่ป่านี่ ไป เมื่อปีที่แล้ววราพรบ่ได้มาพี่น้องขา บ่รู้ว่ามันสิมีให้เก็บบ่ปีนี้ พอขับรถมาหม่องเคยจอดรถนั่นมีคนจอดก่อนแล้วนะพี่น้อง ที่นี่ก็สิได้ย่างไกลแหน่จักหน่อย ไปหานำกันค่ะพี่น้องค่ะไป เจอแล้วค่ะพี่น้องขานี่ค่ะ Chanterelle en tube อยู่ป่านี่รู้สึกดอกจะบ่ทันได้ใหญ่บานปานใดพี่น้องนี่ค่ะโอ้เหมือนมีรอยคนเหยียบเนาะ <coughs> วราพรเว้าค่อยต้องขออภัยเด้อเพราะว่ามื้อนี้มาอยู่ในป่าคนเดียว นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเก็บจุ่มนี้เลยค่ะ เอากองไว้ก่อนก็ได้พอเห็นหลายอยู่แบบนี้กำลังผัดอร่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่จ้ะมื้อนี้มาไกลเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดป่า Orléans ค่ะ ขับรถมาเป็นชั่วโมงค่ะ พี่น้องค่ะ มาตามหา chanterelle นี่แหละ เพราะว่าจะมาเก็บตรงที่เคยเก็บเมื่อปีก่อนโน้นปีที่แล้วบ่ได้มา ที่นี่ว่าจะจอดรถไว้ข้างทางหม่องเคยจอดก็มีคนมาจอดก่อนแล้วก็เลยเป็นหม่องเคยจอดแล้วก็หม่องเคยเก็บเห็ดหลายๆค่ะพี่น้อง ทีนี้วราพรก็ต้องมาเข้าหม่องใหม่แล้วก็แบบต้องย่างหาหม่องใหม่อะ <laughs> ไม่รู้จะเจอเยอะไหมค่ะ อย่าลืมตามวราพรจ้ะพี่น้องค่ะ ไปค่ะ นี่จ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเด้อ อุ้ย เอาเนี่ย ขายาว สวยด้วย นี่ นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็มีหลายอยู่พี่น้อง เจออยู่บริเวณนี้ห่าง แต่ดอกใหญ่งามค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อจ้ะ ขาแบบ ขาเป็นขาค่ะทุกคน มันออกห่างพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ โอ้ ขายาวอวบมาก ทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ วราพรเห็นหลายอยู่ เหลียวไปว่างหั้น อยู่ทางพู้น ทางพู้น นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาวางไว้ก่อนเนาะ นี่ ครับ ครับพี่น้อง ขายาวๆ อวบๆ ค่ะทุกคน นี่จ้ะ นี่ดอกใหญ่ โอ้ย คือบ่พ้อเป็นกอนี่เนาะ เจ้าคือขึ้นห่างแท้ <laughs> วราพรเจอเห็ดตีนแกะพี่น้องค่ะ พี่มุตตงดอกงาม ใหญ่เด้ อยู่ป่าแถวนี้ ถ้าเจอ นี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ค่ะ จุ่มหนึ่ง ค่ะ งัดเลยค่ะ ไป นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กลุ่มหนึ่ง โอ้ย เอา ดึงขาบ่ขึ้น ดอกกำลังเล็กๆ อยู่เลย ใหญ่ก็มีค่ะ สลาวราพรเห็นอยู่ นี่ค่ะ นี่ดอกงามๆ อยู่จ้ะพี่น้องค่ะ อุ้ย นำโคนตอไม้ก็มี <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวตัดขาค่ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องค่ะ ดอกงามตัวนี้ค่ะ
นี่ เอา เฮ้ย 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 โอ้ โอ้ย โอ้ย เหยียบด้วยนี่ โอ้ย เจ้าของเหยียบก็ได้วะ นี่ค่ะ <laughs> พ้อดอกใหญ่ๆ จั่งซี้ก็ไคแน่เด้ พี่น้อง อยู่ในป่าหญ้านี่ เอา เบิ่งมันขึ้นอ้อมตอไม้พี่น้อง <laughs> ปานว่าเห็ดกระด้าง เอ้ย ยังกับเห็ดขอนเลยทุกคน เนี่ย คือเห็ดขอนนี่จ้ะพี่น้องค่ะ นะ วราพรสิถอดเอาตั้งแต่ดอกที่มันใหญ่เติบเนาะ มันจ้ะ อึบ นี่ค่ะ กินไม่ได้ ไม่เอานะ คงไม่ ไป ใส่ตะกร้าค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ กลุ่มหนึ่ง วราพรย่างมาเห็นฮอยเขาเจ้าเก็บไปหมดแล้ว <laughs> เอาละ มื้อนี้ก็ตามมีตามเกิดนะทุกคน นี่ค่ะ แบ่งๆ กันไป ใครมาก่อนคนนั้นก็ได้ มันก็เป็นธรรมดา <laughs> ของการเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะตัดขาทีหลังค่ะ คือว่าเห็นอยู่มันเป็น นี่มันเป็นทางไปนี่แหละ แต่ว่าไม่เยอะค่ะ นี่เด้ โอ้ ดอกเล็กๆ นี่ค่ะพี่น้อง เป็นทางเลยค่ะ แสดงว่าเขาเจ้าบ่ย่างมาตรงนี้เนาะ เพราะว่าพอได้ยินเสียงเขาเจ้าเอิ้นกันอยู่นั่น
นี่ค่ะ กอนี้ก็งามอยู่นะทุกคนนี่ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ มาตัดเห็ดกับวราพรค่ะพี่น้อง ตัดขาเห็ดเนาะ เฮ้ย ดอกงามเด้จ้ะพี่น้อง นั่นเลยจ้ะ เดี๋ยวตัดขาเสร็จแล้วก็จะให้พี่น้องสุผู้สุคนเบิ่งนำเนาะ บ่ทันได้เจอดอกใหญ่คือรอบวังหันเด้อพี่น้อง เพราะว่าป่าตรงนี้มันเป็นป่าเรียบนะ นี่ค่ะ นี่ วราพรเก็บไปเก็บมาก็ได้แล้วพี่น้องค่ะ ได้หลายแล้ว ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปย่างต่อค่ะ นี่จ้า ได้หลายแล้วเด้นี่ ครึ่งกะต่าแล้วนี่